เดี๋ยวมาดูมานับดูกันนะครับว่าวันนี้เราหาได้กี่ตัวกันนะ เออนี่เดี๋ยว
ตัดแก
หนึ่ง
ตัดขวดหน่อย
ปล่อยมันการออกมานะ นอนที่นั่นมันการออกมาขอดปุ่นลูกขอดปุ่นแน่นกัน
อืม
ไม่ยอมออกมาครับ สอง สาม สี่ ทิศแน่นเจ็ดตัวนี้
ได้เลยเลย
ห้า หก เจ็ด แปด นี่เขายาวนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง ใส่มาของเขาไว้ตัวนี้ สิบสาม โอ้ สิบสาม
โอ้
สิบสี่
ตัวแม่เยอะจัง เออเออขอยาว
ห้าสิบหก เจ็ดสิบแปด โอ้ก็ทิปแกแล้วกันนะ ไม่ยอมหลุดครับ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยาว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ขอยาวหน่อย นี่ไอ้แสง เก้า นะครับ
อ่านที่ตัวไม่ได้เงินตัวไม่ออกเลย
สิบห้าตัว นะครับดูกันชัดๆ
กว้างกว้าง ไม่ได้ผมจะตัดขวดให้มันหมดเลย เสียงกูใคร หน้าบด
ไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยว ดูมาอีกทีครับ เห็นชัดแล้ว